1. แม่สอดจังหวัดตาก มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมเก่าแก่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และศิลปะภาคเหนือสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งวัฒนธรรมโบราณและธรรมชาติที่ห้อมล้อมไปด้วยขุนเขามากมายด้วยกิจกรรมทั้งกลางวันกลางคืนตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย 2. ลักษณะภูมิประเทศ จังหวัดตากเป็นเพชรเม็ดงามในภาคเหนือของไทยที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ซึ่งทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าหลงใหลสำหรับการท่องเที่ยวและการผจญภัยท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดตากตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยป่าเขาและภูเขาสูงชัน โดยสภาพภูมิประเทศเป็นการผสมผสานที่ซับซ้อนระหว่างภูเขาสูงและหุบเขาแคบๆที่สร้างสรรค์ทิวทัศน์อันงดงามและเป็นเอกลักษณ์จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติการสำรวจป่าเขาและการผจญภัยในบรรยากาศที่ยังคงความบริสุทธิ์และเงียบสงบ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี 3. สิ่งที่น่าสนใจ คำอธิบาย ตากถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความหลากหลายทั้งสัมผัสความสุขในบรรยากาศเย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติ และยังถือเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจที่สำคัญของภาคเหนือของประเทศไทย เนื่องด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและการเพิ่มขึ้นของโอกาสทางธุรกิจแวดวงต่างๆ ที่ทำเมืองแห่งนี้เติบโตอย่างรวดเร็วสำหรับไฮไลท์ของตากประกอบด้วย สถาปัตยกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมดั้งเดิมของภาคเหนืออุดมไปด้วยสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นมาของพื้นที่และการพัฒนาในอดีตวัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงามเช่นวัดพระบรมธาตุตากเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปะล้านนาและการออกแบบที่ประณีต แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างอุทยานแห่งชาติเมฆที่มีทิวทัศน์ของภูเขาและน้ำตกที่งดงามเหมาะแก่การเดินป่าและสัมผัสกับความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ นอกจากนี้น้ำตกทีลอซูและเขื่อนภูมิพลยังเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการพักผ่อนและการทำกิจกรรมทางน้ำ สถานที่รวบรวมกิจกรรมต่างๆ มากมายอย่างกิจกรรม adventure ที่เปิดประสบการณ์ผจญภัยและน่าหวาดเสียวรวมทั้งกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ เช่นการเข้าร่วมเวิร์กช็อปงานศิลปะพื้นบ้านต่างๆ เป็นต้น ศูนย์กลางทางการค้าแม้ว่าจังหวัดตากจะมีความสงบและธรรมชาติที่สวยงาม แต่ก็มีศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวและชาวบ้านตลาดแม่สอดและตลาดนัดบ้านตากเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีสินค้าหลายหลากให้เลือกซื้อทั้งสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นเมืองและของฝากที่ไม่ควรพลาด 4. ร้านอาหารที่น่าสนใจ จังหวัดที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อยๆหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารนานาชาติ หรือจะเป็นอาหารพื้นเมืองรสชาติอร่อยอีกทั้งคาเฟ่บรรยากาศดีๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบจัดเต็มรับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ร้านอาหารแนะนำ 1. บ้านไร่ภูชิว ติดต่อ 0966689988 2. สวนอาหารกวางตุ้ง ติดต่อ 055532030 0864470206 3. ตุ๋ยข้าวซอยแม่สอด ติดต่อ 161 7649 4. กระเพาะปลาริมเมยจิวเวอรี่ ติดต่อ 055563251 5. ช่อม่วง ติดต่อ 0958136120 6. เกตถวา ติดต่อ 0862077620 7. ร้านอาหารสันเขื่อน ติดต่อ 0846223973 8. ครัวเปิงใจกาแฟสด ติดต่อ 0869261537 9. หลงนาคาเฟ่ ติดต่อ 0926152363 10. บริษัทกุ้งเผา ติดต่อ 0956696594 ข้อเสนอแนะกรุณาสอบถามเวลาเปิดปิดล่วงหน้า 5. ที่พักที่น่าสนใจ สำหรับที่นี่จะมีที่พักหลากหลายสไตล์ตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักท่องเที่ยวตั้งแต่ที่พักหรูระดับ 5 ดาวไปจนถึงที่พักเรียบง่ายสะดวกสบาย โดยแต่ละที่จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่แตกต่างกันสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณ โรงแรมและที่พักแนะนำ 1. วันบัตเจ็ตติดต่อ 098-2537563 0982537558 อีเมล onebudget07@gmail.com 2. อิรวดีรีสอร์ทติดต่อ 055535430 อีเมล erawadiser@gmail.com 3. Echo in Pram ติดต่อ 066-125-3266 อีเมล ect.mst@ecoinland.com 4. มอนทีเมซอโฮเทลติดต่อ 065-415-8979 อีเมล info.montimesohotel@gmail.com 5. Alto Hotel M ติดต่อ 055030563 อีเมล hello@altohotel.com 6. SAKKAYA สักกายะ ติดต่อ 092-259-3344 อีเมล sakia.mesop@gmail.com 7. โรงแรมแม่สอดสิริ ติดต่อ 063-645-9094 อีเมล maesosiri@gmail.com 8. Fortune D Hotel แม่สอดติดต่อ 055036899 อีเมล fo.mesot@fortuned.com 9. Swiss Hill View ติดต่อ 080817 290 เพจวิวเนินเขาสวิส Swiss Hill View 10. วัฒนวิลเลจรีสอร์ทติดต่อ 093-225-8818 อีเมล wattanelluxury2015@gmail.com 6. วิธีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนฤดูไหนสำหรับจังหวัดตากก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไปเที่ยวตลอดปีอยู่แล้ว ดังนั้นที่นี่จึงมีรถมากมายหลายประเภทไว้คอยบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นสำหรับการมาเยือนที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วงเลย รถบัสการเดินทางโดยรถบัสเป็นทางเลือกที่สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายมีตัวเลือกหลากหลายสามารถเลือกตามความสะดวกสบายและงบประมาณการเดินทางโดยรถบัสทำให้มีโอกาสชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดเส้นทาง รถไฟการเดินทางโดยรถไฟจังหวัดตากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันเป็นทางเลือกที่สะดวกมีเสน่ห์และมีความคลาสสิกที่ช่วยให้ผู้เดินทางสัมผัสกับความเป็นไทยและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์สองข้างทางรวมทั้งสามารถเลือกบริการได้ตามความสะดวกของผู้เดินทาง รถยนต์การเดินทางโดยรถยนต์ไปจังหวัดตากเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเดินทางที่ยืดหยุ่นและสะดวกสบายนอกเหนือจากการชมทิวทัศน์และสถานที่ต่างๆตลอดเส้นทางได้อย่างเต็มที่ผู้เดินทางสามารถออกเดินทางและหยุดพักได้ตามต้องการ อีกทั้งยังสามารถนำสัมภาระหรือของใช้ส่วนตัวไปได้อย่างเต็มที่ เครื่องบินการเดินทางโดยเครื่องบินเป็นทางเลือกที่สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดเวลาในการเดินทางรวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สนามบินและบนเครื่องบิน 7. กิจกรรมที่น่าสนใจ ตากเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจและหลากหลายให้เลือกทำเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคุณจะเป็น Gen B ที่รักความสงบหรือจะเป็นสายบุญสายมูเตลู Gen X ที่รักธรรมชาติหรือมีไลฟ์สไตล์แบบ Workation Journey และ Gen ที่ชอบความท้าทายและการผจญภัยหรือจะเป็นสายคาเฟ่และไม่ว่าคุณจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัวคู่รักหรือลุยเดี่ยวรับรองว่าที่นี่จะมีทุกกิจกรรมให้คุณได้สัมผัสและจะทำให้การท่องเที่ยวของคุณเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำทั้งการท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญการเดินทางสำรวจธรรมชาติการผจญภัยต่างๆการสัตว์ มาผัดวัฒนธรรมท้องถิ่นการพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าการช้อปปิ้งและชิมอาหารการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์หรือแม้แต่กิจกรรม nightlife ต่างๆ 7.1 เที่ยววัดและสถานที่สำคัญ จังหวัดตากอุดมไปด้วยสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นมาของพื้นที่และการพัฒนาในอดีตวัดที่มีสถาปัตยกรรมงดงามเช่นวัดพระบรมธาตุตากและวัดแม่ตาวที่เป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปะล้านนาและการออกแบบที่ประณีต 7.2 สัมผัสธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติอย่างอุทยานแห่งชาติแม่เมยที่มีทิวทัศน์ของภูเขาและน้ำตกที่งดงามเหมาะแก่การเดินป่าและสัมผัสกับความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินอกจากนี้น้ำตกทีลอซูและเขื่อนภูมิพลยังเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการพักผ่อนและการทำกิจกรรมทางน้ำ 7.3 กิจกรรมการผจญภัย สำหรับผู้ที่รักความท้าทายอุทยานแห่งชาติแม่ขอนำเสนอเส้นทางเดินป่าที่หลากหลายและท้าทาย นอกจากนี้ยังมีเขื่อนภูมิพลที่มีกิจกรรมการพายเรือคายักและกิจกรรมทางน้ำที่ให้ความตื่นเต้นและสนุกสนาน 7.4 สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น การเยี่ยมชมตลาดแม่สอดและตลาดนัดบ้านตากจะให้คุณได้สัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านการชิมอาหารพื้นเมืองและซื้อของฝากและยังเป็นสถานที่ที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น 7.5 กิจกรรมพักผ่อน หากคุณต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่แท่นี่มีสถานที่ทางธรรมชาติมากมายให้คุณได้มาพักผ่อนปิกนิกในบรรยากาศที่สงบ 7.6 การช้อปปิ้งและชิมอาหาร ตลาดแม่สอดเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่หลากหลายมีทั้งสินค้าท้องถิ่นอาหารพื้นเมืองและของฝากที่น่าสนใจ ตลาดนัดบ้านตากมีสินค้าหลายชนิดให้เลือกซื้อพร้อมทั้งอาหารพื้นเมืองที่อร่อยและหลากหลาย 7.7 การเรียนรู้และทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เรียนทำอาหารไทย หลักสูตรการทำอาหารไทยที่สอนการทำอาหารพื้นเมือง เรียนรู้ศิลปะพื้นบ้าน เข้าร่วมเวิร์กช็อปทำงานศิลปะพื้นบ้านเช่นการทำผ้าไหมหรือการปั้นเครื่องปั้นดินเผา 7.8 Night Life แม้จังหวัดตากจะมีบรรยากาศที่สงบแต่ในเมืองแม่สอดยังมีร้านอาหารและคาเฟ่ที่เปิดให้บริการในช่วงค่ำที่จะให้คุณได้สัมผัสกับการพักผ่อนและบรรยากาศที่ผ่อนคลายหลังจากวันอันยาวนาน 8 ของฝากที่น่าสนใจ ด้วยความเป็นเมืองที่มีหลากหลายวัฒนธรรมแตกต่างกันออกไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบการเลือกซื้อของฝากจากจังหวัดตากไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีสิ่งของที่ระลึกจากการเดินทางแต่ยังเป็นการสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นและการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยโดยสามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณ โดยของฝากที่เด่นๆของที่นี่มีทั้งน้ำพริกกุ้งน้ำพริกเผากุ้งปลาหัวยุ่งทอดกรอบไส้เมี่ยงแปหล่อแปะจ่อกระบองจ่อกล้วยตาก 9 สถานที่ที่น่าสนใจ ตากนับว่าเป็นเมืองใหญ่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าสนใจด้วยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมีวัฒนธรรมที่เป็นมรดกดั้งเดิมหลากหลายมีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติมากมายและยังเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของภาคทำให้ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย 9.1 ตลาดสินค้าพื้นเมืองชาวเขาดอยมูเซอร์ ตลาดดอยมูเซอร์ตั้งอยู่ริมถนนสายตากแม่สอดเป็นตลาดชุมชนของชาวเขามูเซอร์ที่นำผักและผลไม้จากไร่และสวนของตัวเองมาขายให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมา โดยในปัจจุบันมีการทำตลาดและจุดพักรถใหญ่กว่าเดิมมีสิ่งของมากมายที่ขายอยู่ในตลาดแห่งนี้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่ก็แวะพักรถและเดินเลือกซื้อสิ่งของกันจากที่นี่เป็นจำนวนมาก 9.2 สะพานมิตรภาพไทยพม่า สะพานที่เป็นดั่งประตูเชื่อมอันดามันสู่อินโดจีนแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำเมยระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับเมืองเมียวดีสหภาพพม่าและเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางถนนสายเอเชียจากประเทศไทยสู่สหภาพเมียนมาตลอดจนภูมิภาคเอเชียใต้ถึงตะวันออกกลางและยุโรปนักท่องเที่ยวที่เป็นสายช็อปไม่ควรพลาดอัญมณีสินค้าดีๆถูกๆและขนมของฝากมากมาย 9.3 ประตูท่าแพ ประตูท่าแพเป็นสถานที่สำคัญในเชียงใหม่ที่มีเสน่ห์และประวัติศาสตร์ถึง 700 ปีเลยทีเดียวการเยี่ยมชมประตูท่าแพจะทำให้คุณได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์และบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจของเชียงใหม่ไฮไลท์ของประตูนี้คือสถาปัตยกรรมโบราณสร้างจากอิฐแดงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงกแพงเมืองเก่ามีดีไซน์ที่สะท้อนศิลปะการก่อสร้างสมัยโบราณพร้อมทั้งบรรยากาศที่งดงามโดยเฉพาะใครที่เป็นสายถ่ายรูปยิ่งถ้ามาช่วงเย็นบรรยากาศเย็นสบายและมีความโรแมนติกและเนื่องจากบริเวณใกล้ๆมีตลาดและร้านค้ามากมายก็จะมีทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆให้นัก ท่องเที่ยวได้ชมสำหรับสายบุญหรือสายมูเตลูทั้งหลายก็สามารถเดินทางไปวัดพระสิงห์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับประตูท่าแพแห่งนี้นั่นเอง 9.4 อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชมีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในเขตป่าแม่ท้อทั้งในตำบลละแม่ท้อตำบลพวอำเภอเมืองและป่าแม่ละเมาอำเภอแม่สอดมีเนื้อที่กว่า 165,250 ไร่ที่ได้ประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2524 โดยภูมิประเทศนั้นจะเป็นเทือกเขาสูงชันมีภูเขาลับซับซ้อนกันไปมีสภาพป่าสมบูรณ์มากๆและอุดมไปด้วยป่าหลายชนิดด้วยกันทั้งป่าดิบเขาป่าสนเขาป่าดงดิบป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณเป็นต้น ซึ่งนอกจากความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่น่าทำให้อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชน่าไปเยือนแล้ว ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อีกด้วย 9.5 ม่อนทูเล ดอยทูเลตั้งอยู่ที่ตำบลท่าสองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในจังหวัดตากระยะทางเดินขึ้นสู่ยอดเขานั้นประมาณ 7.5 กิโลเมตรใช้เวลามากกว่า 4-7 ชั่วโมงระหว่างทางเดินขึ้นนอเขานั้นจะได้ชมเจอกับทุ่งหญ้าสีทองและวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่สวยงามสุดๆแม้ว่าดอยทูเลนั้นจะเป็นดอยที่ความสูงของยอดดอยนั้นไม่มากเหมือนดอยแถวภาคเหนือแต่วิวกลับอลังการมากด้านบนยอดจะมีน้ำตกลำธารอยู่เยอะมากซึ่งโดยปกติแล้วบนดอยทั่วไปจะไม่มีบริเวณของป่าดิบด้านหนึ่งและทุ่งหญ้าอีกด้านหนึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ครั้งหนึ่งต้องไปดูด้วยตาตัวเอง 9.6 น้ำพุร้อนแม่กาสาน้ำพุร้อนแม่กาสานั้นอยู่ในตำบลแม่กาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยจะมีบ่อน้ำร้อนอยู่2บ่อด้วยกันซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติน้ำพุร้อนจะมีอุณหภูมิสูงถึง75องศาเซลเซียสและภายในบริเวณน้ำพุร้อนก็มีทั้งห้องอาบน้ำแร่บ่ออาบน้ำให้บริการพร้อมเลยซึ่งจะไม่มีกลิ่นฉุนจากก๊าซกำมะถันเลยทำให้ที่นี่กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนในอำเภอแม่สอดชื่อดังของทั้งคนไทยและต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านและที่นี่จะมีทั้งห้องที่สามารถแช่ได้ครั้งละ 1-2 คนหรือห้องละ8 คนหรือถ้าใครอยากมานอนพักที่นี่ด้วยก็มีรีสอร์ทต่างๆให้บริการให้ feel เหมือนไปโรงแรมออนเซ็นที่ญี่ปุ่นโดยมาแช่น้ำร้อนได้ทั้งวันนั่นเอง 9.7 ถ้ำสีฟ้าเป็นสถานที่เที่ยวสุด unseen ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากภายในถ้ำมีความสวยงามของกลุ่มหินที่ถูกกัดกร่อนตามธรรมชาติที่รอให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสกับความสวยงามภายในตัวถ้ำเมื่อเข้าไปจะพบกับอุโมงค์งวงช้างกลุ่มหินที่ถูกกัดกร่อนจนเป็นโพรงมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับงวงช้างขนาดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยและที่มาของชื่อถ้ำสีฟ้าเพราะเนื้อหินที่นี่จะมีสีออกสีฟ้าไม่มีสีแดงหรือสีส้มเหมือนถ้ำที่อื่นๆเป็นความอลังการตามธรรมชาติที่สวยงามมาก 9.8 น้ำตกทีลอซูน้ำตกทีลอซูแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตากมีต้นกำเนิดมาจากลำห้วยกล้อทอและตกลงมายังช่องเขาขาดจนเกิดเป็นสายน้ำตกทีละอซูสวยงามโดยสายน้ำตกจะไหลลงมาจากผาลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นๆรอบๆก็จะละอมด้วยป่าไม้ภูเขามากมายและด้วยความสวยงามนี้เองทำให้น้ำตกทีลอซูได้รับการยกย่องว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเมืองไทยและยังมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของเอเชียอีกด้วย 9.9 น้ำตกปิตุโกร น้ำตกรูปหัวใจท่ามกลางป่าไม้เขียวขจี ซึ่งมีอีกหนึ่งชื่อเรียกว่าเปรโตะลอซูตัวน้ำตกนั้นเกิดจากสายน้ำที่ไหลผ่านช่องผาสองช่องบนยอดดอยมะม่วง30,000ซึ่งเมื่อมองจากที่ไกลจะเห็นเป็นลักษณะรูปหัวใจสวยแปลกตาว่ากันว่านี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดของเมืองไทย เพราะมีสายน้ำไหลจากผาสูงการจะไปชมที่นี่อาจจะเหมาะกับนักท่องเที่ยวสายลุยพระจะต้องจัดทริป เดินป่ากันประมาณ 3 วัน 2 คืน 10 วัดที่น่าสนใจ นอกจากจะมีที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามไฮไลท์อีกอย่างคือวัดวาอารามที่สวยงามสุดอลังการที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดในการแวะไปทำบุญขอพร 10.1 วัดพระบรมธาตุตาก วัดพระบรมธาตุที่ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านตากจังหวัดตากเป็นวัดเก่าแก่ที่มีพระบรมธาเจียตั้งอยู่ภายในวัดโดยสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ในอดีตชาวบ้านจะเรียกว่าวัดพระเจ้าทันใจ เพราะวัดนี้ประดิษฐานพระเจ้าทันใจพระพุทธรูปปางสมาธิที่เป็นที่สักการะของชาวบ้านและยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียอีกทั้งอุโบสถที่ตกแต่งได้อย่างสวยงดงามมีการแกะสลักเป็นพุทธประวัติและปิดทองส่วนหัวบันไดก็มีนาคภายในวิหารของวัดก็ยกสูงมีเพดานสองชั้นโดยมีช่องลมอยู่รอบๆทำให้อากาศภายในนั้นเย็นสบายเหมาะกับกอ หาระนั่งสมาธิอย่างมากรวมถึงด้านในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองที่มีพุทธศิลป์สวยงดงามเช่นกัน 10.2 วัดไทยวัฒนาราม วัดไทยวัฒนารามเดิมมีชื่อว่าวัดแม่ตาวเงี้ยวหรือวัดไทยใหญ่มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปีโดดเด่นด้วยวิหารสีทองวิหารพระพุทธมหามุนีรูปปั้นหงส์ทองและพระเจดีย์โกนาวินที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบศิลปะพม่ามีลวดลายวิจิตรงดงามสวยสง่าควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิตภายในวัดไทยวัฒนารามมีสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจมากมายเริ่มที่วิหารสีทองสถาปัตยกรรมพม่าวิจิตรการตาที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าขาองค์วัดมีรูปปั้นสิงห์สีทองขนาดใหญ่ตั้งอยู่คู่กันพร้อมด้วยเสาหงส์ทองเรียงรายตลอดทั้งสองด้านของทางเดินต่อมาคือ อวิหารพระพุทธมหามุนีที่ประดิษฐานพระพุทธมหามุนีซึ่งจำลองมาจากองค์จริงที่เมืองมันทะเลประเทศเมียนมาทำให้เราได้สักการะกราบไหว้และชมความงามขององค์พระพุทธมหามุนีแบบไม่ต้องบินข้ามประเทศเลย ใกล้ๆกับวิหารพระพุทธมหามุนีจะเป็นที่ตั้งของเจดีย์โกนาวินเจดีย์เก้ายอดทรงมอญสีทองสุกปลั่งทรงเครื่องสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2511 บนยอดสวมฉัตรพร้อมด้วยเสาหงส์และระฆังล้อมรอบรายล้อมไปด้วยเจดีย์อีก 8 องค์รวมองค์ประธานตรงกลางเป็นทั้งหมด 9 องค์ข้างๆเจดีย์โกนาวินจะมีรูปปั้นหงส์คู่สีทองอร่ามตั้งอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธศาสนาอาคารชั้นเดียวที่จัดแสดงเกร็ดความรู้และประวัติความเป็นมาของการเผยแพร่พุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆในสมัยพุทธกาลผ่านหุ่นจำลองพระพุทธเจ้าที่เคลื่อนไหวได้ 10.3 วัดไทยสามัคคี วัดไทยสามัคคีแม่สอดจังหวัดตากเดิมมีชื่อว่าวัดเหนือหรือวัดใหม่เป็นวัดที่มีความงดงามในด้านประติมากรรมและสถาปัตยกรรมตามแบบล้านนาไฮไลท์ของที่นี่คือหลวงพ่อทันใจรัตนังเมืองเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกพระเจ้าทันใจเพราะพิธีการสร้างไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไปก็เล่าคือการทำพิธีปั้นองค์พระมีกำหนดการที่สลับซับซ้อนมากมายตามพิธีการแบบล้านนาไทยที่พระอริยสงฆ์ได้ผูกไว้ที่แปลกคือพระเจ้าทันใจมีหัวใจและอวัยวะภายในที่ทำด้วยเงินแท้อยู่ข้างในพร้อมทั้งกระดูกที่ทำจากไม้มงคลของล้านนาต่อมาคือเจดีย์ พุทธคยาจำลองเป็นเจดีย์สีทองขนาดใหญ่อยู่ด้านในของวัดสูงเด่นตระหง่านมองเห็นแต่ไกลล้อมด้วยกำแพงเสาสูงมีเทพนมอยู่เหนือเสาทุกต้นใช้โทนสีม่วงอ่อนและพระพิฆเนศไม้แกะสลักองค์ใหญ่เป็นพระพิฆเนศปางนอนแกะสลักด้วยไม้ทั้งองค์ 11 พระดังประจำจังหวัด สำหรับกระแสสายมูหรือผู้ที่ชื่นชอบและสะสมวัตถุมงคลที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพระเกจิดังๆที่คนไทยให้ความเคารพนับถือศิษยานุศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทยโดยเฉพาะของดีของขลังหรือพระเครื่องตอจางๆที่คนล้วนแต่ตามหา เหรียญรุ่นแรกครูบาวังวัดบ้านเด่นปี 2506 หลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนพื้นเพเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดลำพูนนามสกุลเดิมของท่านคือณลำพูนสืบเชื้อสายมาจากเจ้าหลวงเศรษฐีคำฟันซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูนและเป็นต้นสกุลณลำพูนสือบอสายมาจากเชื้อเจ้าเจ็ดตนเพราะเป็นบุตรของเจ้าฟ้าชายแก้วซึ่งเป็นพระโอรสของเจ้าพระยาสุนวชัยพ่อเจ้าทิพช้างแห่งสกุลทิพยจักรท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนพิธีต่างๆตามตำรับโบราณดั้งเดิมของล้านนาและของพม่าเป็นระยะเวลา 16 ปีเมื่อท่านชราภาพจึงย้ายมานั่งหนักที่วัดบ้านเด่นหลวงพ่อท่านเป็นผู้รู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโหราศาสตร์ ต่อและสายเวทมนต์คาถารวมทั้งศาสนพิธีตามแบบประเพณีของล้านนาในระหว่างการถือธุดงควัตรหลวงพ่อท่านได้ประจักษ์ในสัจธรรมแห่งการเวียนว่ายตายเกิดจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยส่งเสริมและมุ่งเน้นให้เขาเหล่านั้นทำความดีและรักษาศีลห้าไปพร้อมกันในขณะที่ถือครองวัตถุมงคลของท่านอยู่ในมือท่านมีความรู้แตกฉานในการสร้างเครื่องรางของขลังโดยมุ่งเน้นสงเคราะห์และให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามเจ็บป่วยให้ท่านทำงานในหลายบทบาทหน้าที่มาก สำหรับวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกครูบาวังวัดบ้านเด่นปี 06 มีหูอัลปาก้านิยมสร้างในปีพุทธศักราช 2506 ลักษณะเหรียญปั๊มกลมมีหูซึ่งถือเป็นรุ่นแรกพร้อมกับเหรียญรูปไข่รูปหล่ออุ้มพลอยรูปหล่อรมดำเหรียญใบโพเล็กเหรียญกลมมีหูจิโกเหรียญรุ่นแรกยอดนิยมที่ได้จัดสร้างขึ้นของหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากลักษณะเป็นเหรียญปั๊มกลมด้านหน้าเหรียญขอบเหรียญเป็นจุดไข่ปลาล้อมรอบตรงกลางเป็นรูปเหมือนครูบาวังครึ่งองค์หันหน้าตรงมีอักขระล้านนาซึ่งเป็นคาถาสุดยอดคาถาหนึ่งของหลวงพ่อครูบาวังคาถานี้โดดเด่นในด้าน เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้คนที่พบเห็นและยังครอบคลุมในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอำนาจมหาอุดค้าขายโชคลาภให้ความร่ำรวยวัตถุมงคลของเทพเจ้าแห่งความเมตตาและมหาเสน่ห์ที่มีอดีตนายกรัฐมนตรีพ่อบอทหารบกนักร้องชื่อดังคุณชายเมืองสิงห์ระดับศิลปินแห่งชาติเป็นลูกศิษย์พร้อมกับเจอประสบการณ์ด้วยตนเอง หลวงพ่อธรรมยะ หลวงปู่ใหญ่ตมยะมหาสยาดอท่านเป็นพระอัจฉริยะเจ้าแห่งพม่าซึ่งยิ่งด้วยอิทธิจิตริอำนาจและบุญญาบารมีใหญ่หลวงที่สุดแห่งยุคร่วมสมัยห่อเหินเดินอากาศให้คนเป็นพันๆเห็นได้เป็นเรื่องปกติจนแม้หลวงพ่ออุตตมะเองยังชื่นชมเป็นที่ยิ่งว่าจะหาพระแบบหลวงพ่อตมยะไม่ได้อีกแล้วในยุคนี้ที่แม้แต่นางองซานซูจียังให้ความเคารพนันบอถือเป็นอย่างยิ่งท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวกะเหรี่ยงชาวมอญชาวพม่าไทยใหญ่ในฐานะเป็นพระธรจารย์สายกรรมฐานผู้นำศรัทธาพุทธศาสนิกชนให้รักษาศีลเจริญจิตภาวนาทำบุญทำทานอยู่ร่วมกะ นออย่างสันติเนื่องจากท่านเปี่ยมด้วยเมตตาต่อประชาชนโดยไม่เลือกว่าเป็นใครฝ่ายไหน ดังนั้นที่วัดเขาตะมะยะจะมีโรงทานบริการข้าวและอาหารมังสวิรัติให้กินทุกวันแม้ว่าหลังจากหลวงปู่ใหญ่ตะมะยะมหาสยาดอมรณภาพที่วัดเขาตะมะยะทางวัดก็ยังคงหุงหาอาหารมังสวิรัติให้ประชาชนกินฟรีเหมือนเดิมหลวงปู่มัตยะท่านได้สำเร็จวิชาปลอดกินทองสุดยอดเครื่องรางธาตุกายสิทธิ์แดนล้านนา ซึ่งเป็นวิชาของพม่าที่หาได้ยากมากเป็นเครื่องรางที่ใช้ได้หลายทางเช่นแคล้วคลาดคงกระพันป้องกันกระดูกหักจากอุบัติเหตุป้องกันพวกภูตผีปีศาจ ป้องกันยาพิษยาเบื่อยาเมากันงูเงี้ยวเขี้ยวขอแมลงสัตว์กัดต่อยใช้เสริมดวงและอธิษฐานเสี่ยงทายเกี่ยวกับดวงเมื่อใดดวงขึ้นทองจะสุกใสเมื่อดวงตกทองจะหมองคล้ำช่วยปรับและรักษาธาตุขันธ์ในตัว สำหรับวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างด้วยเนื้อทองแดงและทองแดงกระไหลทองเป็นเหรียญที่มากด้วยประสบการณ์สูงสุดของพม่าเป็นที่แสวงหาของชาวพม่าทั้งนายทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นักธุรกิจและประชาชนรวมถึงชาวไทยเขตชายแดนที่ประจักษ์ด้วยปาฏิหาริย์เล่ากันไม่รู้จบ เจ้าพ่อพะวอ จากคำบอกเล่าของคนในท้องถิ่นทำให้ทราบว่าในอดีตเจ้าพ่อพะวอเป็นนักรบชาวกะเหรี่ยงปกากยอ และเป็นนายด่านแม่ละเมาเมืองหน้าด่านของไทยในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งลักษณะของเจ้าพ่อพะวอนั้นร่างกายกำยำสูงใหญ่ถือง้าวเป็นอาวุธประจำตัว และมีใบหน้าที่ดุดัน โดยมีการะเล่าขานถึงวีรกรรมของท่านเจ้าพ่อวอที่คอยปักหลักต่อสู้กับชาวพม่าอย่างกล้าหาญและเสียสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนั่นคือที่มาของผู้กล้าหาญที่ถูกเล่าต่อๆมาจนทำให้ผู้คนต่างยกย่องท่าน ครูบาคำปันวัดแม่ยะ หลวงปู่ปันได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปีก็ประมาณพุทธศักราช 2450 ที่วัดสันดอนรอมโดยมีครูบามาเป็นพระบรรพชาแต่เนื่องจากหลวงปู่ปันเป็นคนยากจนจึงไม่ได้อุปสมบทในเวลาอันควรเจ้าราชภาตกวงเห็นว่าหลวงปู่ปันเป็นเอนโขงก็สงสารจึงเป็นเจ้าภาพอุปสมบทให้โดยมีครูบากันทาวัดพระธาตุริพุนไหลำพูนเป็นพระอุปัชฌาย์และมีครูบากันทวงศ์กับครูบาต้านเป็นคู่สวดท่านได้จำพรรษาอยู่วัดชัยมงคลหลายพรรษาจึงออกเดินทางมาอยู่จังหวัดตากหลวงปู่ปันชอบการศึกษาหาความรู้ทั้งทางอักษรศาสตร์โหราศาสตร์และไสยศาสตร์ท่านสาม ห้ารถสวดปาติโมกข์ได้แม่นยำสามารถสอนอักษรลานนาให้ลูกศิษย์ได้จำนวนมากท่านเดินทางไปพม่าหลายครั้งได้วิชาไสยศาสตร์และโหราศาสตร์มาจากพม่าสามารถพูดภาษาพม่าได้นอกจากนี้ยังมีความรู้ทางแพทย์แผนโบราณปรุงยาสมุนไพรช่วยรักษาผู้ป่วยได้จนเป็นที่เลื่องลือของคนในละแวกนั้น 12 อาร์ต มากกว่าการมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างวัดวาอารามหรือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่นี่ยังมี art space ให้คุณเดินชมงานศิลป์เดินหาแรงบันดาลใจสไตล์ cool ๆทั้ง art space ขนาดใหญ่หอศิลปวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงแกลเลอรี่และ art space ขนาดย่อมอีกมากมาย 12.1 ชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าพระธาตุ ชุมชนที่มีความโดดเด่นในด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นสถานที่นี้ให้คุณได้สัมผัสกับชีวิตของชาวบ้านที่ยังคงรักษาประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิมพร้อมกับการชมโบราณสถานและวิถีชีวิตที่ยังคงมีเสน่ห์ 12.2 Seller Eco Printing บ้านไร่ไม้งาม ตาก ศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการพิมพ์เชิงนิเวศที่มีการผลิตสินค้าจากวัสดุธรรมชาติ โดยเน้นการใช้วิธีการพิมพ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิตและซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ 12.3 วัดชัยชนะสงคราม วัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงชัยชนะในสงครามมีพระพุทธรูปและอาคารที่สวยงาม ซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญในการศึกษาและการสักการะ 12.4 วัดเชียงทอง วัดที่มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งอยู่ในตำบลเชียงทองเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม 12.5 ตรอกบ้านจีน ย่านที่สะท้อนถึงอิทธิพลของชาวจีนในพื้นที่มีบ้านเรือนและร้านค้าตั้งเรียงรายตามตรอกซอยให้คุณได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมแบบจีน 12.6 ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาและระลึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราชาติผู้เป็นวีรบุรุษของชาติมีการจัดแสดงเรื่องราวและประวัติของพระองค์ 12.7 บ้านจอมพลถนอม กิติขจร บ้านที่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจอมพลถนอมกิติขจรผู้เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยบ้านหลังนี้เปิดให้เข้าชมและศึกษาเกี่ยวกับชีวิตและผลงานของเขา 12.8 วัดพระนารายณ์ วัดที่มีความสำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์มีพระพุทธรูปและอาคารศาสนสถานที่มีความสวยงามเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสักการะและเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา 12.9 วัดดอยข่อยเขาแก้ว วัดที่ตั้งอยู่บนภูเขามีทิวทัศน์ที่สวยงามและสงบมีบรรยากาศที่เหมาะแก่การทำสมาธิและการพักผ่อนนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศาสนาสำหรับสถานที่ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความหลากหลายด้วยการผสมผสานของวัฒนธรรม ธรรมชาติ ศิลปะ และอาหารจังหวัดตากจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ครบเครื่องและเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายและน่าจดจำ